โอ้คุณดาแบบน่ากินแห้งอู้พี่น้องเบิ่งจ้ะเสร็จเรียบร้อยค่ะ
อ๋อพี่น้องมัง
ไข่กระทะพร้อมเสิร์ฟจ้า
อืม สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
หั่นอะไรเนี่ย
หั่นกุนเชียงค่ะ
หั่นกุนเชียงทำอะไรจ๊ะ
วันนี้จะทำเมนูไข่กระทะ
อืม
ง่ายๆเลยค่ะพี่น้อง
โอเค
พอดีได้ของเล่นมาใหม่
<laughs> คุณหมวยเพิ่นสั่งอันกระทะอิหยังเกาะกระทะลุ้มมินิบ่
กระทะ เออ แบบเอาไว้เฮ็ดไข่ดาวอะนะ แต่ว่าเราจะทำไข่กระทะ
เออ ได้เลย
อันนี้หั่นกุนเชียงเดี๋ยวจะทอดในน้ำเด้อค่ะพี่น้อง
จ้า
กุนเชียงทอดน้ำอ่ะลงไปเลย
อืม
อันเชื่อบ่พี่น้องเวลาเราซื้อหม้อซื้อหยังงามๆมาเนาะมาเฮ็ด
อืม
มันทำให้แบบความเพลิดเพลินในการทำอาหารอะเพิ่มขึ้นเดะ
อืม ใช่
เหมือนคุณดาว่าคือเล่นเรือนน้อยจั่งซี้นะ
เออก็เลยนั่นหน่อย
เหมือนคุณดาแซวอะนะ อ่าทอดไปเรื่อยๆพี่น้องจนน้ำแห้งพู้นล่ะจ้ะ
จ้า
โอเคหั่นหมูยอถ่า อันนี้เราจะทำไข่สี่ฟองเนาะ
จ้ะ
ใส่หมูยอเด้อไข่กระทะใส่หมูยอใส่เอ่อใส่หมูสับใส่กุนเชียงเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดอยากเพิ่มเป็นแบบว่าฮอทดอกก็ได้แล้วแต่เด้อได้เบิดจ้ะได้หมดเลยไม่มีผิด
อืม อือฮึ อืม
ไข่กระทะตอนห้าโมงเย็นบ่คุณดา
<laughs> ปกติต้องเป็นอันอาหารเช้าแม่นบ่
แม่นแต่ว่าจริงๆถ้าอยากก็ได้เบิดเด้อพี่น้อง
แม่นกินได้เบิดทุกเวลา
ตอนไหนก็แซ่บจ้า
เป็นเมนูที่ง่ายอีกเมนูหนึ่งเนาะกินง่ายๆอืม
แม่น ผู้ใดไดเอทนะพี่น้อง กินได้เลยได้ไข่กระทะ
จ้ะ
ใครที่ไดเอทอะเนาะคุณดาทานไข่ได้เลยอะสองฟองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อือฮึโอเค
เสร็จเรียบร้อยเอาไว้ตรงนี้
จ้ะระหว่างรอกุนเชียงสุกแล้วก็หั่นต้นหอมเอาไว้โรยหน้าเนาะ
แม่นเอาไว้ด้วยน่ะ
แต่ละมื้อคุณหมวยเพิ่นบ่เฮ็ดหยังเดะเก็บแต่หม้อแต่จานแต่อิหยัง <laughs> หม้อกระทะจานช้อนตะหลิว
เอ้า ความชอบเนาะ
อืมสมเพิ่นเฮ็ดรายการกินอีหลีพี่น้อง
โอ้ยครีเอเตอร์ support ดีดีเด้อพี่น้อง
<laughs>
ผู้ใดมักเมนูแบบเฮ็ดง่ายๆแล้วก็แบบ
อือฮึ
อร่อยเนาะ
ครับ
สไตล์หมวยเด้อค่ะก็ฝากกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องวันนี้เรากินกับแบบซอสแม็กกี้เนาะคุณนาเนาะ
อือฮึนี่เริ่มแห้งแล้ว
สมัยน้อยๆนี่มักกินแท้เดะกุนเชียงทอดข้าวเหนียว
หวานๆเนาะ
แม่นแล้วแบบมันง่ายนำนะไปโรงเรียนจั่งซี้เอาส่ำนี้เนาะคุณนาเนาะ
อืม จ้ะ
อ่าโอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวเรามาร่วนหมูกันจ้า
จ้า
เอาหม้อเก่านี่แหละพี่น้องร่วนหมูเลยจ้ะ
จ้ะทำให้หมูสุกก่อนเนาะเพราะว่าเราสิเอาไปอั่นโรยหน้าเนาะเอาไป
ใช่
on top เพิ่นอืม
เขาจะใส่แบบซีอิ๊วขาวด้วยนะ
อือฮึ
ต้องมีรสชาติอร่อยอีกนิดเดียวพอค่ะ
อืม จ้ะอื อืม โอ
อ่ะพี่น้องหมูเฮาแบบ
้ เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะใส่พริกไทยเพิ่มความหอมจ้ะนิดนึง
นี่
โอเค อ่ะมาเฮ็ดกันเลยจ้ะบัดนี้
ตั้งร้านเสร็จหรือยังจ๊ะ
ตั้งร้านเสร็จแล้วค่ะลูกค้าเชิญเข้าร้านได้เลยค่ะ
<laughs> โอเค
มาค่ะพี่น้อง
อันดับแรก
ใส่ เนยเค็มลงไปผู้ใดสิใส่เนยเค็มเนยจืดก็ได้เด้อพี่น้อง
อ่าฮะ
เพราะนั้นมีเนยเนยเค็มนะอยู่บ้านก็เลยใส่เนาะจ้ะ
อ่ะ เดี๋ยวว่า อุ๊ยพอเนยละลายแล้วมันหอมเนาะ
ใช่
คุณอ่ะ โอ้
จากนั้นค่ะ
อืม
นี่เอาไข่ลงไปค่ะพี่น้อง
จ้า
เทลงไปเลยจ้า
โอเค
ไฟอ่อนเด้อค่ะพี่น้องไข่กระทะ
ใช่ ต้องไฟอ่อนเดี๋ยวมันจะไหม้ดากเนาะ <laughs> อืม
อืม อืม ตอกไข่เรียบร้อยปิดฝาจ้า ปิดฝาไว้จักคราวท่าเพิ่นแบบเซ็ตโตแป๊บหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง อ่ะค่ะพี่น้อง นี
อ่
โอื้ ไข่กระทะก็เป็นตาแซ่บแล้วเด้นี่คุณดาเนาะติดแบบว่าแม็กกี้ใส่ก็เลิศแล้วเด้นี่
หอมเนยมาก ใช
เดี๋ยวขออนุ่ญาตแซะดูก่อนเด้อโอ
เป็นไง้บ้าง
นี่ไง
อุ้ยเป็นแผ่นออกมาเลย
ใช่ใช่ใช่ที่บ่ติดอันนี้เด้อ
เออ
ไม่ติดนะ
ใช
โอเค่เรามาเติมท็อปปิ้งกันเลยจ้า
ได้จ้า
นี่ค่ะพี่น้อง หมูสับจ้า
จ้า
จุกๆเลย
อืม
อืม
โอ้ยหอมเนยแฮง
เนาะ
หอมเนยมากเลย
เชียงลงไป มันสิใหญ่กว่าไข่แล้วดิ
แมน
ท็อปปิ้งสิสิบัง
<laughs> ท็อปปิ้งแบบเต็ม
อยากให้เยอะๆนะแม่ค้าก็แต่ก็
จ้ะ มันสิเต็มโพดเนาะ
เออ
อืม
โอ้นะคะ โอ้ยชิ้นนี้
เหลือที่ไว้ให้
หมูยอบ่
หมูยอได้เด้อ
ขออนุญาตใช้มือด้วยค่ะกินเองด้วยค่ะพี่น้อง
<laughs> จ้า
กินเองจ้าใส่หมูยอลงไป
อืม
บังหมดแล้วคุณหน้า
โอเค ได้อยู่
บาดนี้เราก็สิโรย
โรยอะไรจ๊ะ
ต้นหอมจ้า
โอเค อู้ดูน่ารับประทานนะ
สุดๆสุดๆแล้วก็
สีสันแหมน่ากินแฮะ
สุดท้ายจ้า
พริกไทย โอ
ไข่
้
โอเค โอ้ยคุณด่าแบบน่ากินแห้งโอ้พี่น้องเบิ่งจ้ะ
อ้าพี่น้องบัง โอ
เสร็จเรียบร้อยค่ะไข่ก้ระทะพร้อมเสิร์ฟจ้า
ไปจ้า
อู้สิเอาขึ้นได้บ่พี่น้องท็อปปิ้งเพิ่นนะสิเหี่ยบ่อู้ได้แล้วคุณด้า
<laughs> ได้ไหม
นี
โอ่้
น่ากินมาก
น่ากินจริง
โอ
อุ้ยสวย้มากเลยอ่ะมันเป็นกลมๆอ่ะ
อืมเอ้า
น่ารัก
ลูกไข่แดงยังแบบเยิ้มๆอยู่ตัวนี้โอ้โหน่ากินืมาก
อ ม ไข่แดงยังฉ่ำๆเลยโอ
ใช่ โอ้
น่ากิน้มาก
น่ากินสุดๆ เดี๋ยวเอามาซิมเนาะค่ะมื้อนี้คุณดาเพิ่นเสียสละ
อืม อืมเสียสละให้คุณหมวยนะคะวันนี้
เพราะว่า
คุณได้ไดเอทอยู่
เพิ่นทำ ไอ เอฟ ด้วยค่ะพี่น้องเพิ่นทำไอเอฟ
<laughs> คุณได้ไอ เอฟ นะคะ
เดี๋ยวเอาอันนี้ลงก่อนเนาะ
จ้า
ถึงขั้นตอนการชิม ใส่แม็กกี้ลงไปค่ะ
จ้ะ อืม ไอ เอฟ แตกแล้วเนาะ
น่ากินสุดๆเนาะ
ตากล่อง
มาค่ะพี่น้องขอกินชิ้นนี้ก่อนเด้อค่ะ
จ้ะ
ไข่แบบว่าเยิ้มๆ
อุ้ย
อื้อหือ
ปาดไปเลยจ้ะคุณนะ
โอ้นี่นี่นี่เห็นไหมอุ้ยกุนเชียงได้จ้านี่คำเดียวไปเลย
โอ้ ไปเลย ลุย
อืม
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 จะแซ่บแห้งพี่น้อง
อร่อยอ่ะ อืมแห้งถือควบความหวานของกุนเชียงนะ
กินฟองเดียวพอนะจ๊ะอีกสามอีกสามฟองเดี๋ยวได้กินเอง
เอาทำไมอ่ะ เอาได้ข่าวว่า ไอ เอฟ นะคุณด้าอ้าว ไอ เอฟ แตกแล้ววันนี้
<laughs> คุณเอา
อืม อืม
ซอสฉ่ำๆไข่ฉ่ำๆ
อร่อย
หมูฉ่ำๆ
ขอใส่ซอนกับซอนได้อย่าว่ากัน
อ
อืมื
ม
อืมนั่งกินกับท็อปปิ้งสิใส่ท็อปปิ้งหลายปานใดก็ได้พี่น้องเอ้ย
อืมเฮ็ดเองเนาะ
นี่ แม่น
นะ สุดยอด
อืม อร่อยมาก อร่อยจริง เอาล่ะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะเมนูไข่กระทะทำง่ายๆเนาะจ้ะพี่น้องเฮ็ดตามได้เลยง่ายแห้งพี่น้องแล้วก็แซ่บพร้อมเป็นอาหารเช้าก็ได้ เที่ยงก็ได้เย็นก็ดีเนาะค่ะแซ่บเอ้ามื้อนี้ก็ถ้าไผมักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายกินต่อ ต่อเลยจ้า